สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 นะครับ พฤศจิกายน 2568 หลังจากที่เราหยุดนะครับทำคลิปมาเป็นเวลานานนะครับ เนื่องจากฤดูฝนนะครับ ตกยาวนานมากนะครับ ปีนี้นะครับ ตอนนี้สภาพดินเราก็ยังชุ่มฉ่ำนะครับ ไปด้วยน้ำฝนอยู่เลยนะครับ เราไปดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ภายในสวนเรานะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับ คือต้นกล้วยนะครับ เราซื้อต้นกล้วยมาปลูกนะครับ อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์มะลิอ่องนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เราซื้อมา3ต้นนะครับ รอดหมดนะครับ3ต้นร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ในเงามืดจะเห็นอะไรแวบๆนะครับ ตอนนี้ก็เห็นลูกสาวนะครับกำลังรดน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นหลุมของกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ เราซื้อมา3ต้นร้อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังดูว่าจะรอดไหมนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับ แตกหน่อออกมาก่อนครับ มีหน่อขึ้นมานะครับ ยังต้นตอยังไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีหน่อเกิดขึ้นก่อนแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้มียอดออกมานะครับ เป็นต้นเล็กสุดครับนะครับ มียอดออกมาแล้วลุ้นนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่นะครับ นะครับ เราก็ซื้อกล้วยมานะครับ กล้วยหอมทอง3ต้น กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ3ต้นนะครับ เป็น6ต้นนะครับ3ต้นร้อยนะครับ ซื้อที่หน้าค่ายนะครับ ตลาดนัดนะครับ หน้าค่ายนะครับ เป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งนะครับ เอามาขายนะครับ นั่นก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ โอ้โห แตกยอดนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็บางส่วนนะครับ โดนแมลงกินนะฮะ กัดกิน
ร้อยหน้าแล้ง
นะครับ
หน้าแล้งใครจะมา
ส่วนตรงนี้เป็นมะนาวเราครับ
มันนอนตอนนี้นะ
มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ เนื้อหนานะครับ แข็งเป้งเลยนะครับ เป็นพวงเลยครับ แป้นพิจิตรครับ ลูกดกครับ สวยงามมากครับ
เอาค่ะพี่เอา
ส่วนนี้เป็นต้นกล้วยน้ำว้านะครับ พันธุ์พระราชทานนะครับ ที่เราเคยถ่ายไว้ให้นะครับ ตอนนี้ต้นโตนะครับ โตมากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับความสูงของคนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่กุ๊กกับลูกมะยมนะครับ ไปยืนตรงต้นกล้วยน้ำว้านะครับ ตอนนี้สูงมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูคลิปเก่านะครับ คลิปเก่าน่าจะประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห สูง สูงใหญ่มากนะครับ
ตอนนี้เวลาเที่ยงปะเนี่ย
สูงใหญ่มากนะครับ
จะบ่าย 1แล้วเหรอ อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นทองนพเก้า
เฮ้ยใบนิ่มมาก
หรือเรียกว่าต้นชะแมบทองนะครับ เราซื้อมาครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกครับ อันนี้ซื้อมาต้นละ30 บาทนะครับ ตลาดนัดนาไข่เหมือนกันครับ ยังหาที่ปลูกไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นมะละกอครับ นี่ฮะ ดกนะครับ ดกมากเลย นะครับ น่าจะเป็นฮอลแลนด์นะครับ ไปดูสวนตรงนี้ฮะ
เช้านี้อย่างดีอ่ะ ดูท้องฟ้าที่พ่อ
โอ้โห ท้องฟ้าครับ ฟ้าสวยมากครับวันนี้ สีน้ำเงินเลยครับ น้ำเงินครามเลยครับ ล้วนๆเลยครับ
ลมเย็นมาก
ไม่มี
ต้องซื้อแคร่
เมฆเลยครับ สวยครับ
ไม่มีเมฆจริงด้วย
นะ
อาทิตย์หน้าซื้อแคร่กันดีกว่า
เดี๋ยวเข้าสู่ฤดูหนาวครับ ซื้อแค่มานอนเล่น ในสวนเรานะครับ นี่ฮะ เป็นต้นมะม่วงนะครับ ต้นฝรั่ง ครับ อีกต้นหนึ่งที่ อยากให้ดูเลยครับ อันนี้ครับดอกต้อยติ่งครับ
เฮ้ยเชอรี่
ต้อยติ่งเทศครับ สวยครับกอนี้
นี่เชอรี่
แล้วก็ต้นเชอรี่เราครับ
โลดต้น แล้วก็ต้นอะไรหม่อนสีแดงยังสวยนะโยม
อยากให้ทุกคนดูนะครับ
ดู หม่อนสี
ลูกสาวครับ
ไหนหม่อนหม่อนสีเข้ม
เห็นเชอรี่ไหมครับ ลูกสาวตรงนี้ เป็นพวงเลยเป็นพวงเลยนี่
ถ่ายแล้วค่ะ น่ารักว่ะ ในก็เขามีคนอยู่
นี่มายมเอา มายมมาหยิบเอา กินไหม
กินได้เลยปะ
กินได้ แต่ว่า
จะมีแตนมาไหมเนี่ย
<laughs> มันไม่มีแต่มันมีอาจจะมีรอยเขียนนะ แต่ละลูกอะ
หม่อนแดงหม่อนแดง
เนี่ย
โอ้โหกินโชว์ดีกว่าฉันเลยนี่
เต็มเลยเฮ้ยสวยมาก
พ่อ
นี่เดี๋ยวพ่อเด็ด ตรงนี้กินลุงดีกว่า
มีรอยจิ้มยุงตัวเบลอเลยคุณแม่
เจอไหมเรามีดอกเลยมีลูกเขียวเต็มไปตรงหน้ามะยม
ไหนตรงหน้า
น่ะน่ะดอกก็มี
มันดอกมะยม
ใช่ แต่มะยมทั้งหมดมานี่เลย
เฮ้ย เหมือนลูกมะยม
เนี่ยเป็นไง เป็นครั้งแรกครับที่สวนเรามีผลไม้ร่วงที่พื้นนะครับแบบนี้ฮะ คือเหลือกินนะฮะพูดง่ายๆเหลือกินฮะ
จากที่ปลูกมา20 ปี
เหลือกิน
ครั้งแรกอ่ะ
เหลือกินครับ ผลไม้ร่วงตามพื้นครับ โอ้โห แล้วก็ ที่น่าดีใจก็คือมีรอยสัตว์นะครับ
ไม่ได้กินแต่
มากินแทนเราด้วยครับ นะฮะ ไม่แน่ใจว่าพวกเป็นพวกมดหรือเปล่านะครับ หรือเป็นพวกกระรอกนะครับ แต่ก็ด
ยมไปเด็ดหม่อนมาด้วย
ีครับดีครับ
หม่อน
นี่หม่อนตรงนี้มะยม
ทางนี้เข้าไปทางนู้นอย่าไปหมุนไปทางนี้เข้าไปทางนู้น
อืม
เฮ้ยแต่ปีกหล่นมาถึงนี่หรอ
หม่อน
ก็เนี่ยต้นนี้มีต้นปีก
เนี่ย
อืม
เออ
หม่อนดำมากเลย
อร่อยปะ
ยังไม่กินเลย
อุ้ยอยากกินละมุดด้วยมันจะออกเหรอนี่ เนี่ย
ใช่
ออกสิ เยอะเนี่ย
นนตรงนู้นละมุดลูกใหญ่กว่าก็สวยมาเลย นะ
ไหนนี่เหรอ
ใช่มีลูกๆเห็นไหมตรงกิ่งนู้นอะ กิ่งนู้นกิ่งล่างไหมโยม
นี่
เห็นลูกมันไหม
นี่
นั่นแหละมีหลายลูก นี่อ่ะหม่อนนี่
อุ้ย อุ้ยมะม่วงหาวเหรอเนี่ย ใช่ปะมันเหมือนมาเลยอะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นไงอะโวคาโดป่ะตรงนั้นอะ
ไม่ใช่ดูสิ
ส่วนไอ้ที่มีลูกกันเหรอ
ถ่ายกัน ใช่
ที่มีลูกนั้นไอ้นั่นไง
เนี่ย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 
สาลิกาลิ้นทอง
มันเหมือนมะม่วงหาวมาก
อือฮึ
ถ่ายรูปอยู่ อุ้ย
เดี๋ยวมายมเด็ดแล้วกินเลยนะครับ อ่าฮะ หวานไหม
อืม อืม
ระวังอย่าให้โดนเสื้อแล้วกันเช็ดกางเกงเพราะได้
รสชาติดีเอาไหม
ไม่เอากินเลย
อร่อยกันไหมสองพ่อลูก
เช็ดพ่อนี่
อืม
นี่
มีตั้งหลายลูก
นี่หนูดำ
นี่มีอีกลูกเนี่ยพอได้ไหม
มันยังแดงไว้นึงแต่ถ้าเกิดเก็บเอาไว้
แต่ว่า
เนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยหนึ่งลูกนะมะยม
ก็ไม่มีใครกิน
เนี่ย
แถบนี้แถบแม่นี่
เนี่ยนะ
ข้างล่างเลยแล้วก็ตรงโน้นอ่ะอีกลูกหนึ่งลูกน้อย
ตรงไหน
เอื้อมมือมาไม่ยม
ตรงไหนดำ
ตรงมือมาตรงมาอีก
อ๋อนั่นน่ะเออใช่
โอ้โหลูกสาวชอบเหรอ
ทำเป็นลิปได้
นี่อีกลูกหนึ่งได้ปะเนี่ยข้างล่าง
อร่อย
ตรงไหนจ๊ะ
เนี่ยมือตรงมาข้างล่าง พ่อยื่นมือ
เดี๋ยวให้ลูกสาว
ยุงปะเนี่ย
นั่นไง ดอกเชอรี่ชุดใหม่มาอีกแล้ว
ไม่เยอะ
ของเก่ายังกินไม่หมดเลย ชุดใหม่มาอีกรอบนึงแล้ว
วิแถบนี้ก็ลูกเบ้อเร่อเลยนะโยมเนี่ย แม่เด็ดให้
เชอรี่นี่ โอ้โหเน่า หนอนกินแล้วอ่ะ
อุ้ยเหยียบอะไรวะ นี่ นี่ นี่จ้ะ
โอ้แม่เจออีกลูกแล้ว
จะกินได้ปะก็ไม่รู้นะ
ได้
มีหยักใยอยู่
โอ้ยไม่เอาดีกว่า
ทิ้งไว้
มันมีหยักใย
นี่ลูกหนึ่งออกแดงๆหน่อยๆเอาเปล่า
เล็กๆไป
เนี่ยนะ
อยู่ละมุดก่อนครับ นี่ครับ นี่จะหมด
มันสั่นอยู่เลย
ยังเล็กอยู่อะ
กินไม่ได้
นี่ครับแต่ใบสวยมากเลยครับใบมันมากเลยเห็นไหมฮะ ถ่ายรูปกับ แม่กุ๊กสวยเลยครับ
อะไรใบมัน สมมติ ร้อน
ร้อนเขาล่มแล้วลูก
เฮ้ยสีเสื้อสีฟ้า
ผีเสื้อสีฟ้าตรงนั้นแล้วนี่อันนี้สวยมาก นี่พูดแล้วหงนี่ สี่ดอก
ระวัง
ยังไม่ได้ดู
ไหนแปะ
นี่มะละกอนี่กลมอะค่ะ
สี่ดอก
เขาเรียกต้นอะไรนะพ่อที่อยู่กับพื้นที่มีคนเขาอยากได้อะ เขาเรียกต้นอะไรนะ
ยาก
เหรียญ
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 ใบตังเหรียญเขาเรียกว่าใบตังเหรียญนี่ตรงนี้สวยเลยแม่อย่าเพิ่ง นี
ยุง่ อุ้ยหือดู
ดอกต้อยติง
มันกินแม่เยอะแล้ว
เดินมาเดินมา
อือหือ ยุงกัดเต็มขาหมด
ไปดูกันเถอะ อีแปะ
ตรงไหนนี่
ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ยมายมตรงเนี้ย ตรงนู้นอะตรงนู้นนู้นนู้นเดิน เห็นดอกมันไหม นี่มะละกอเรา
มะละกอกลม
มะละกอ ฮอลแลนด์ เพศเมียหรือเปล่ากลมดิกเลย เจอไหมน่ะนะมายมน่ะตรงใบต้นมะกอสูงๆนะ
โอ้ยเจอแล้ว
ถ่ายรูปสิแล้วก็ search ดู
แบบแมลงอะไรวะน่ากลัว
เหมือนต้นอัญชันน่ะ สวย ต้นถั่วแปบนั่น
ถั่วแปบอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อมันคือถั่วแปบ โอ้ย
พ่อดูซิมันคือต้นอะไรถ่ายรูปหน่อยสิ ถ่ายดอกไว้
น่าจะเป็นถั่ว
ตระกูลถั่ว
เลี้ยวพันเวอร์
ถั่วลันเตาหรือเปล่า
เฮ้ย
ชบาก็สวย
ข้างหน้ามันก็เยอะ ของดอกปีบอยู่
กระดิ่งนางฟ้าเรา
ถ้าตรงนี้โล่งนะ ได้ที่ปลูกต้นไม้อีกเยอะเลย
นี่เดี๋ยวมาดูมะละกอกันครับ ว้าว โอ้ยดอกต้อยติ่งก็สวยจริงครับ สวยมาก
ดอกหน้าบ้าน ใกล้
แล้วเราก็เพาะอะโวคาโดไว้นะครับนี่ อะโวคาโดครับ หลายต้นเลย นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ บาสวยตรงนั้นน่ะนี่อะโวคาโดนะครับ เราเพาะไว้หลายต้นเลยครับ ส่วนนี้คือมะละกอครับ แขกนวลดำเนินนะครับนี่ครับมะละกอสายพันธุ์ ที่เหมาะสำหรับตำส้มตำมากที่สุดนะครับ ดกมากเลยครับ นี่ฮะ ลูกก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ ส่วน2ต้นนู้นนะครับเป็นฮอลแลนด์ครับ ลูกก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ทางเข้าบ้านเราครับทางนู้น อันนี้คือหน้าบ้านครับทางออกครับ มีลูกสาวกับ แม่กุ๊กครับยืนอยู่ด้วยกันนะครับ มาดูดอกชบาแดงโอ้โหดอกชบาแดงเยอะมากครับ นี่ครับ หน้าบ้านเราครับ
มาแถบนี้นี่
เห็นลูกตำลึงไหม
นี
เห็นแล้ว
่ โอ้โหดอกเยอะมากครับชบาแดงเรา
ก็ล้างหน่อย ขึ้นหน่อย
นี่ครับ
ฉันเนื้อบางนะคะ
นี่ครับชบาแดงครับต้นหน้าบ้านเลยครับใครมาถึงนะครับ ตรงนี้ครับ จะมีชบาแดงครับเป็นสัญลักษณ์ครับ เจอถังขยะสีฟ้าก็เลี้ยวเข้าได้เลยครับ บ้านเรา
599
นี่ฮะ นี่ทางเข้ามาครับ
นี่ต้นนี้มันจะมีหัว
ครับหลุดกำแพ
ไม่เอาแบบ
งบ้านสวยๆนะครับก็จะเป็นที่ของเรานะครับ
ไปก่อน
ก็จะมีสะเดานะครับซึ่งสมัยก่อนมีสะเดา เป็นแนวเลยนะครับตอนนี้ก็ถูกตัดไปบางส่วนครับ ก็เหลือเป็นบางส่วนครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับทางเข้าบ้านครับนี่ฮะ ดอกชบาแดงครับ แล้วก็มีดอก บุษบาฮาวายด้วยนะครับ
ถ้าตรงนั้นโล่งๆนะได้ที่เยอะแยะไปหมด
ส่วนตรงนั้นเป็นบ้านพี่สาวนะครับ
โล่งไป พ่อเขาจะ ปลูกต้นไม้แม่ไปอยู่ตรงนู้น
บ้านป้าแหม่ม
โอ้ยดอกสีเหลืองเนี่ย
มันดอก
ไปทางนู้นเหรอ
ดอกเข็มเหลืองแต่โดนฉีดยาไงมันก็เลย
นี่ครับทางเข้าบ้านเรา ดูมะละกอจากมุมนี้ดีกว่าครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ชบาชมพูก็มีนะครับชบาชมพู มีออกดอกด้วยครับ นี่ฮะ พยายามสะสมพันไม้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับในพื้นที่ประมาณ2 ไร่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มเต็มแล้วครับพื้นที่ไม่ค่อยมีแล้วฮะ เดี๋ยวเราให้แม่กุ๊กกับ ลูกมะยมนะเดินนำเข้าบ้านเลยนะครับ
ผีเสื้อ ยุงกัดเลย
เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปตรงหน้าบ้านเรานะครับวันนี้เราซื้อต้นไม้ใหม่มาด้วย นะครับเป็นบอนสีนะฮะ
ผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อมาทำอะไรรู้ไหมนู่นมาดมดอกเข็มขาวนี่ นี่มีดอกเข็มขาวตรงนี้
หอมมากตรงเนี้ย
มะยมถ้าเราได้แข้งเราก็จะมีบอลเล่น สวัสดีค่ะ นี่ ดอกเข็มกำลังจะออกดอก
เข็มชมพูเราก็มีนะเนี่ย
ฮะ
เข็มชมพูเราก็ออกดอก นี่
ชบาชมพูก็มี
ชบาชมพูก็มีเข็มชมพูก็มี นะมีสัง4 ดอกนะครับโอ้โหเยอะอยู่นะ นี่ครับ
พ่อมันอ้วนมากเลยอะ
อะไรหรอ
แม่อะไรใบอะ
พญาไร้ใบเหรอ
นี่ไงพญาไร้ใบอ่ะเหมือนมันจะโผล่
มันม
พญาไร้ใบต้นของว้าว
ี
ชบาชมพู ดอกเต็มเลย โอ้สวยอ่ะ
โป๊ยเซียนก็สวยนะ
นี่ โปยเซียนก็สวยตอนนี้โอ้โหเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ
มันมีกลิ่นปะ
สวยนะลูกสาวดมอีกทีสิ
ไม่มีกลิ่น
ดมสี หอมไหมลูกสาว
พัน นั้น
ไม่มีกลิ่น
คนละพันกันเหรอ
พันธุ์เดียวกันต้นเดียวกันเลย
แล้วทำไมสีมันไม่เหมือนกันหรือ
พี่ไปขอเขามา
เก่า ที่เราไปเก็บที่นั่นหรือเปล่า
ใช่
ที่เขาทิ้งอะนะ
ที่ เขาทิ้ง
ที่เราไปเที่ยวนั่นไงที่ไปส่ง
ฟาร์มอะไรนะปาง
ลุงเงาะ ลุงเงาะเกษียณใช่ไหมล่ะ
ศิลาทองอ่ะ
ลุงเงาะ
ใช่
ลุงเงาะ
ที่เราไปเที่ยวฟาร์มอะไรกัน
ฟาร์มแกะ
แล้วกล้วยไม้พ่อหล่นไหนเนี่ยหลวงพ่อวางไว้เนี่ย
พ่อเขาวางไว้มันร่วงไง
ตรงไหนอ่ะ อ๋อนั้นมันขาด นี่ฮะ หาบเงินหาบทองนะครับด่างนะครับหรือ กวนอิมพันมือนะครับ ด่างนะครับ ในส่วนเราก็มีเยอะนะครับ นี่ครับต้นไม้ใหม่นะครับหน้าบ้านเรา ต้นไม้ใหม่นะครับ มี
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ครับ ซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับไว้ลาวานะครับเป็น โคโลคาเซียนะครับ ซื้อมานะครับตลาดนะครับ80 บาทนะครับ แล้วก็ อีก อันหนึ่งนะครับนี่ครับ ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับเมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะครับ โมจิโต้ครับโมจิโต้80 บาทเหมือนกันครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับ แบคโคลอน แบ็คโคลอนครับแบ็คโคลอน ครับซื้อมา80 บาทนะครับใช้คนละครึ่งนะครับคนละครึ่ง คนละครึ่งก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับหน้าบ้านเรา ครับต้นไม้มงคลนะครับกวักมรกตนะครับนำโชคครับ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มไม้นำโชคนะครับ แล้ววันนี้ซื้อใหม่มาครับ บอนสีฮะ สายพันธุ์ต่างๆนะครับจำได้อันเดียวครับนี่ครับชายชนฮะ นี่อะไรจำไม่ได้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ5ต้น200นะครับซื้ออาวินัยมาครับ ร้านอาวินัยนะครับ 5ต้น200นะครับ ราคาพิเศษกันเองนะครับ อาหลานนะครับ อาหลาน เดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับ ไปอุดหนุนใหม่นะครับ อาวินัยมีเยอะนะครับ บอนสี หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ใครสนใจนะครับ หน้าค่ายจรวดครับ ไปซื้อได้เลยครับ 50 บาทครับ ราคาถูกๆครับ นี่ครับ วันนี้ หวยจะออกนะครับ เลขให้โชคเรานะครับ ลุ้นนะฮะ ลุ้นนะฮะ ลุ้นว่างวดนี้เราจะถูกหรือเปล่าครับ เจ้าพารวยเรานะครับ
ข้ามฟ้าเคียงเธอก็ไปดิ ซีรีส์วายเวอร์คุณแม่
อาจจะปิดคลิปนะครับในบ้านครับ โต๊ะอาหารเรานะครับ แม่กับลูกสาวนะครับ บ๊ายบายนะครับ
ถ่าย
บ๊ายบาย
ถ่ายเจ้าของสวนด้วยค่ะ นี่
บ๊ายบาย
ผู้ภาคตลอดต้นยันจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ